มาได้เลยชุดอะไรเตรียมอะไรไว้ มาได้เลยที่เตรียมจะแสดงโชว์ให้ท่านประธานของเราได้ชม อ่าส่วนเด็กอื่นๆนั่งข้างในมานั่งได้เลยนะลูกมานั่งมานั่งเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวเราจะเปิดงาน
อ่ะ ธีรเดชเอากีตาร์มาเลยครับมาเรามาร้องเพลงกัน
อ่ามาค่ะเตรียมอะไรไว้คะเตรียม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงเพราะๆก่อน
เตรียมอะไรพิเศษไว้มา
มัน คือตอนแรกจะเอาการแสดงชุดอื่นนะแต่ทีนี้เตรียมตรงนี้แล้วก็เลยร้องเพลงดีกว่า
ค่ะ
กีตาร์
ได้เลยได้เลยได้เลย
เตรียมกีตาร์มาเลยครับกีตาร์อยู่ข้างในแล้วก็เอาคนที่ร้องเพลงเชิญเลย
อ่า มีการแสดง อ่าชุดการแสดงเริ่มได้เลยค่ะ เด็กได้เตรียมชุดการแสดงไว้เพื่อต้อนรับ คุณพี่ด็อกเตอร์ พัฒนาสังคม แหม งานเด็กเนาะเราก็ต้องพูดให้มันคลึกครื้นเข้าไว้เราเป็นเด็กนะวันนี้นะเราไม่อยากแก่เลย คุณพี่ด็อกเตอร์ก็อายุยังไม่มากเหมือนพิธีกรนี่แหละพอๆกัน โอ้ มีพระมาโปรดท่านพระอาจารย์ ท่านพัฒนาสังคมคะ ท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดทุ่งงิ้วเชียงของค่ะมาร่วมด้วยนี้ท่านเป็นเครือข่ายที่ช่วยเหลือเด็กชายขอบอยู่แล้วนะเอาให้ท่านพัฒนาสังคมท่านถ่ายรูปรับมอบให้เราเลยรับมอบให้เด็กเลย อ่าถ่ายท่านคะท่านกับคุณน้ำรับเลยค่ะ พอดีเลยเป็นเป็นมงคลกับชีวิตปีใหม่พอดีเลย โอ้สาธุค่ะท่านมาจากเชียงของค่ะท่าน ท่านเจ้าอาวาส วัดทุ่งงิ้วนี่จะทำเครือข่ายช่วยเหลือเด็กยากไร้เด็กชายขอบเด็กยากจนเด็กขาดโอกาสแล้วก็ยังช่วย ในด้านของภัยพิบัติต่างๆน้ำท่วมเชียงรายเชียงใหม่ อุตรดิตถ์หาดใหญ่ท่านไปหมดท่านเอาลำไยไปช่วย ทางทหารชายแดน ตอนที่ทหารสู้รบท่านก็เอาลำไยบ้านเรารับซื้อลำไยถูกรับซื้อลำไยเอาไปแจกถ้าคุณน้ำบัตรรับ แม่มาทางเทศแม่มาทางเทศแม่มาทางเทศคุณพระอยู่ตรงพุทธเลย อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยอ่าเด็กๆเด็กๆมาเอาขนมไปไว้ที่บูธเด็กมาขอแรงหน่อยสิลูก แสดงไปเลยแสดงไปเลยแสดงไม่ต้องเอาเด็กที่ว่างๆมา เอาขนมขนไปไว้ที่บูธนู้น ไปให้พี่ที่มิซู ไปให้พี่ที่มิซูนะ ไปเลย เออนี่บูธเราเออตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงมิซูนู้นเลยจ้ะ อ่าแสดงพร้อมอ่ะท่านกราบนมัสการท่านนั่งตรงนี้เลยค่ะด้านหน้านี้เลยค่ะ โอเค
Check one two check
ผู้ใหญ่มองไม่รับไม่ทันผู้ใหญ่ไม่รับไม่ทัน
Low one two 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 one.
พร้อมไหมคะเด็กๆพร้อมที่จะดูการแสดงไหมคะ ตบมือหน่อยสิคะ
เพลงของเพื่อนดีครับ เพลงนี้ก็เพลงไว้หนึ่งของพี่หญิงครับ
ในวันที่ไร้เดียงสาปัญญาก็ไม่มี เติบโตกับลมแดดฝนเราคอย ถ้าโชคดีบางวันก็อิ่มท้อง พรุ่งนี้ต้องเดินต่อไป ตามทางที่ต้องเดินบางครั้งฉันต้องเผชิญความร้ายมากมาย ถ้าผู้คนอื่นเขาอยากทำตามใจก็ทำได้จะมีไหมสักคนที่สงสาร
ใครร้องได้ร้องดังๆนะจ๊ะ
โลกใหญ่ใบนี้ขอไม่มีที่ให้ฉันยืน เหน็บหนาวค่ำคืนมีคนดูแล ช่วยปกป้องภัยความที่เขารังแก ให้โอกาสให้รักเธอบ้างได้ไหม แม้เลือกเธอไม่ได้ แต่เลือกจะเดินได้ เยืนยืนช่อดอกไม้กำลังใจบ้าง ให้ฉันได้เรียนได้รู้ให้ฉันทำตามที่หวัง โลกใบกว้างขอสร้างความดีเก็บเอาไว้ เหน็บหนาวค่ำคืนมีคนดูแล ช่วยปกป้องภัยและมีความรักเอง ให้โอกาสให้รักแท้บ้างได้ไหม แม้เลือกเกิดไม่ได้แม้เลือกจะเดินได้ หยิบยืนช่อดอกไม้กำลังใจบ้าง ให้ฉันได้เรียนได้รู้ให้ฉันทำตามที่หวัง โลกใบกว้างขอสร้างความดีเก็บเอาไว้ ให้ฉันได้เรียนได้รู้ให้ฉันทำตามที่หวัง โลกใบกว้างขอสร้างความดีเก็บเอาไว้ ขอบคุณค่ะ
โอเค เป็นเพลงขอที่ให้หนูยืนนะครับ ก็ได้แสดงให้ท่านประธานเนาะ ได้ดู แล้วก็ ทุกๆท่านด้วยเนาะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับชีวิตของเด็กๆบ้านคุณน้ำ
พวกเธอ